Music is enough everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูดีจริงกูยังใส่แบรนด์นิวศิลปินตัวจริงเขาเรียกกันที่ยอดวิวกูรวย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการ Sneaker Culture นะคะ ก็คือเป็นรายการนะคะที่พูดถึงรองเท้า sneaker นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ช่อง Sneaker Culture ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดนะคะถึงรองเท้านะคะที่กำลังจะเปิดตัวนะคะในวันที่ สิบแปด เดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือรุ่น Nike นะคะ X กับ Peace Minus One นะคะ G-Dragon Kwondo หนึ่ง นะคะ ก็จะเปิดตัววันที่ สิบแปด เดือนสี่นะคะ ที่กำลังจะถึงนี้นะคะค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะ ตัวรองเท้าว่ามันมีความน่าสนใจหรือว่าน่ากดไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะสำหรับ story ของรุ่นนี้นะคะ Kwondo หนึ่ง นะคะ คือจริงๆนะคะ G-Dragon เนี่ยก็เคยมี collaboration กับ Nike มาแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น Air Force One นะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็สีขาว แล้วก็ส่วนสำหรับรุ่นนี้นะคะ Kwondo หนึ่ง เนี่ยเขาก็จะมีเคยเปิดตัวมาแล้วนะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่ผ่านมาก็คือจะเป็นสีขาวล้วนนะคะ อันนั้นก็ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นกระแสมากๆ ตัว Air Force One เนี่ย ตอนนี้ราคา resale เนี่ยก็ไปแบบอยู่ที่ประมาณสองหมื่นกว่าแล้วนะคะ ส่วนรุ่น Kwondo หนึ่ง ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ราคา resale ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่น up ประมาณนี้ ส่วนสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือจะ เห็นว่ามันจะเป็นสีขาวดำนะคะ หรือว่าเรียกว่าแพนด้านะคะ รุ่น Kwondo หนึ่ง เนี่ยมันก็จะมี inspiration นะคะของกีฬาเทควันโดนะคะของที่เป็นกีฬาที่ โด่งดังของเกาหลีนะคะ แล้วก็ควอนเนี่ยมันก็มาจากชื่อจริงนะคะของ G-Dragon นะคะ ที่ชื่อชื่อจริงของ G-Dragon เนี่ยก็คือควอนจียงนะคะ แล้วก็ ดี โอ เนี่ยมาจากสโลแกนของ Nike นะคะ ก็คือ just do it นะคะ รวมกันเป็น Kwondo หนึ่ง นะคะ ก็คือเป็นที่มาของรุ่นนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็เปิดตัวนะคะในวันที่ สิบแปด นะคะ ก็จะ สามารถที่จะไปดูได้นะคะในเว็บ Nike นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีโหลดสินค้านะคะ มีทั้งรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้านะคะที่ทำออกมาคล้ายๆชุดเทควันโดด้วยนะคะ แล้วก็มี เสื้อนะคะแบบหลายแบบเลยลองไปดูกันได้นะคะที่เว็บ Nike ค่ะสำหรับรูปทรงของตัวรองเท้า Kwondo นะคะ Kwondo วันรุ่นนี้เนี่ยก็มันจะทำออกมาเหมือนเป็นรุ่น brogue นะคะก็คือเป็นรองเท้าที่ใส่ ทำงานนะคะแล้วก็เหมือนใส่กับชุดสูทอะค่ะมันจะเป็นทรงแบบแบบนั้นเลยเนาะแล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยมันก็จะมี ตัวทำมาจากหนังนะคะทั้งหมดเลยแล้วก็ ถ้าดูนะคะตอนนี้มันก็จะเป็นแบบว่าสีขาวดำนะคะ ค่ะแล้วก็ตัวส้นรองเท้านะคะก็จะเห็นว่ามันจะมี ความหนานะคะแล้วก็มีค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะคะรุ่นนี้ที่มันก็จะคล้ายๆกับตัวรุ่นสีขาวนะคะที่ที่เคยเปิดไปแล้วแต่ว่าตรงตัวรุ่นนี้ความพิเศษก็คือว่าลิ้นรองเท้าเนี่ยมันจะดูหนาขึ้นแล้วก็ ดูแบบดีกว่ารุ่น ตัวที่แล้วที่เป็นสีขาวอะค่ะรุ่นสีขาวเนี่ยมันจะเห็นว่าลิ้นรองเท้าเนี่ยมันจะบางแล้วก็ตรงลิ้นเนี่ยมันสามารถที่จะถอดออกมาได้นะคะแล้วก็ลิ้นเนี่ยมันก็จะมี ข้างหนึ่งจะมีสัญลักษณ์ Nike แล้วก็อีกข้างหนึ่งอะค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ Peace minus one นะคะแล้วก็ถอดได้ถ้าใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็คือ สามารถถอดได้แล้วก็ตรงส้นรองเท้าเนี่ยมันก็จะมีการปักนะคะดอกเดซี่ที่เป็นสัญลักษณ์นะคะของ Peace Minus One ก็คือเป็นดอกเดซี่แล้วก็กลีบดอกเนี่ยมันจะหายไปหนึ่งกลีบเนาะ แล้วก็ตัว รองเท้านะคะก็คือจะเห็นว่ามันจะมีแบบปักฉลุนะคะเป็นคล้ายๆกับ ตัว รองเท้าที่ใส่ทำงานที่บอกไปแล้วนะคะแล้วก็ ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยมันจะมีปั๊มนะคะ Peace minus one แล้วก็มีตรงส้นมันจะมีปั๊มอดอกเดซี่นะคะมีทั้งหมดห้าดอกเนาะแล้วก็ตัวดอกเดซี่เนี่ยตรงเนี้ยก็คือเวลาเขาจะทำมาแบบกลับด้านเวลาเหมือนที่เราเดินหรือว่าเหยียบไปบน พื้นที่เป็นดินหรือว่าทรายอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบว่า ปั๊มเห็นเป็นดอกเดซี่ก็คือตรงเนี้ยเขาจะแบบมีทำออกมาให้มันดูดูแบบว่าพิเศษดู เหมือนมี detail นะคะตรงนี้ค่ะก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ Nike X Peace Minus One นะคะ G-Dragon ที่กำลังจะเปิดตัวนี้นะคะก็ราคาป้ายนะคะรุ่นนี้สีขาวดำเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะคะก็คือจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันแรงแล้วก็แพงกว่ารุ่นที่แล้วนะคะที่เป็นรุ่นสีขาวล้วนนะคะอันนั้นราคาก็จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะคะแล้วก็แต่ว่าคือคิดว่าที่จากที่ดูนะคะน่าจะเป็นแบบว่าตัว quality ของรุ่นนี้มันดูดีกว่าคือแบบดูสังเกตจาก ลิ้นนะคะก็คือลิ้นมันก็จะดูหนากว่ารุ่นที่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือทาง G-Dragon เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวรองเท้ารุ่นนี้ไปแล้วนะคะก็ มีเชิญนะคะเซเลบริตี้ของเกาหลีนะคะมาร่วมงานนะคะแล้วก็ ตอนแรกเนี่ยคือถ้าดูจากรูปมันก็แบบดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าตัวจริงอะที่เห็น G-Dragon เขาใส่นะคะก็คือสวยมากแล้วก็เริ่มที่จะมีความสนใจแล้วก็มีกระแสมาแล้วนะคะเพราะว่าแฟนๆของ G-Dragon เนี่ยที่รอคอยนะคะก็คือรองเท้ารุ่นนี้ก็คือเปิดตัวแล้วแล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือมีวางจำหน่ายนะคะแน่ๆเลยก็ที่เว็บ Nike นะคะแล้วก็จะมีร้านที่ไทยนะคะก็คือที่เห็นมีประกาศแล้วก็จะเป็นร้านเอ่อ แอดมอสนะคะคานิวาลแล้วก็ ยี่สิบสี่ กิลาเต้นะคะก็คือใครที่สนใจที่อยากจะซื้อก็สามารถไปดูได้ตามเพจของร้านนะคะว่าเขาจะมีการวางจำหน่ายแบบไหนนะคะแล้วก็ สำหรับในเว็บ Nike นะคะก็จะเปิดวางจำหน่ายนะคะก็คือวันที่สิบแปดเมษายนนี้นะคะที่กำลังจะถึงแล้วก็เวลานะคะที่เขาลงไว้ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็ใครที่ อยากซื้อนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีกดได้ทุกคนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเรานะคะได้รองเท้ารุ่นนี้มาแล้วเดี๋ยวเราจะมา รีวิวนะคะให้เห็นชัดๆเหมือนคลิปก่อนๆที่เราทำไปนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามแล้วก็ชมคลิปของเรานะคะใครที่ชอบนะคะรองเท้า sneaker นะคะแล้วก็อยากให้เรารีวิวรุ่นไหนนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็ เพื่อนๆนะคะที่ ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะคะก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย